นี้อยู่กับช่องตลอนทิศนะคะ วันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมารีวิวบ้านนะคะ ว่าเราสร้างแบบไหนกันบ้าง นะ ก็คือเอาจริงๆอะชอบทุกแบบเลยแต่ถ้าแบบไหนไม่ถูกใจก็จะไม่ค่อยชอบ แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปอยู่ที่นั่นเท่าไหร่นะ แต่ว่าเนี่ยเราเนี่ยจะมารีวิวให้ดูกันค่ะ บ้านหลังแรกเลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไป บ้านหลังนี้กันก่อนดีกว่า ที่เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ที่เป็นอพาร์ตเมนต์ร้านตัดผม นะ ไปดูกันเลย นี่นะคะ ก็จะระแวงหน่อยนิดนึง เพราะว่าแบบ กลัวแบบกล้องมันปิดไปอะไรเงี้ย ต้องดูตรงนี้ตลอดเวลาเลย นี่นะคะ ทุกคนนี่ตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาตู้เย็นมาใส่ เพราะว่าเอาตู้เย็นไปย้ายบ้านใหม่มานะ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้จะเอาไปนะ เดี๋ยวหาตู้เย็นแป๊บนึง นี่อันนี้เลยนะ ทุกคนจริงๆเราก็ชอบบ้านหลังนี้แหละ แต่ว่าแบบ เห็นชอบคนอื่นเขาแต่งบ้านก็เลยอยากแต่งบ้าง ก็คือเราอยากแต่งมากอะไรอย่างเงี้ย ส่วนของเรานี้ไม่เกี่ยวนะ มันไม่ใช่ของเราเพราะมีเด็กย้ายเข้ามาอยู่แล้ว เราก็ย้ายออกเพราะไม่ค่อยอยากเลี้ยงเด็กอะทุกคน มันต้องทำอะไรเยอะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ จริงๆอะเลยบ้านหลังนี้อยู่นะ แต่แบบ อันนี้ตัวต้นแบบของเราก็คือ เราเนี่ยจะตั้งชื่อคนนี้นะคะว่าเคนยาคุงก็แล้วกัน หรือถ้าเราชอบอีกแบบหนึ่งจะมี2ชื่อด้วยกันก็คือเคนยาคุงแล้วก็พิมวสุค่ะ แล้วก็กระต่ายตัวนี้ก็เป็นของเพื่อนนะ แต่ว่ามันต้องมาอยู่บ้านเราเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ชุดของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาย้ายไป บ้านนะคะ จริงๆก็จะมีย้ายมานอนบ้านนี้บ้างอะไรอย่างนี้ ก็คือมีย้ายมาบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่ย้ายมาเลยก็อันนี้แหละ เดี๋ยวจะมาเก็บของย้ายนะ แต่ว่าอ้าว กระเป๋าเดินทางหายลืมเอามานะจ๊ะ จะลืมละ อ้าว ยังไงดีเนี่ย ใช้ตะกร้านี้ก็ได้ ใส่อันนี้นะคะ เอาไปด้วย แล้วก็ iPad แล้วก็สกินแคร์แบบนี้ก็เอาไปด้วยนะ ส่วนตู้อะไรแบบนี้เนี่ย จะเก็บไว้ที่นี่นะคะ อันนี้นะ แล้วก็ส่วนเตียงอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยเอาไปเท่าไหร่ เพราะว่าแบบ มันดูยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะเนาะ คิดภาพดูดิ นึกภาพดูดิ ถ้าเป็นชีวิตจริงโละของไปแบบนี้น่าจะยาก เงินไม่เอานะ เพราะเราไม่ได้รวยขนาดนั้น เอางบพอประมาณอะ ส่วนชุดนักเรียนเอาไปไหม ถามว่าเอาไปไหม เอาไปได้ ขอ2ชุด แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย